สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวเด่นจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เป็นเดือนสุดท้ายในระบบราชการของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีข่าวและกิจกรรมเด่นที่น่าสนใจมาให้ติดตามกันเช่นเคย เริ่มต้นกันด้วยการช่วยเหลือประชาชนให้มีที่ดินทำกินอย่างถูกกฎหมาย โดยเมื่อวันที่ สาม กันยายน ชาวบ้านคำคา อำเภอสหัสขันธ์ ก็ได้รับสัญญาเช่าที่อย่างถูกกฎหมาย ซึ่งชาวบ้านต่างดีใจหลังต้องต่อสู้เรียกร้องยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี มีนายยุทธนาหยิบแกรุณอธิบดีกรมธนารักษ์ ลงพื้นที่มอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุให้กับประชาชน ค่ำวันเดียวกันที่ลานด้านหน้าพระพรหมภูมิปาโล วัดพุทธาวาสภูสิงห์ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอสหัสขันธ์ จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เสริมกำลังใจ คนกาฬสินธุ์สร้างเกราะป้องกันตัวเองสู้ภัยโควิด สิบเก้า ด้วยแพทย์แผนไทย สเปรย์ฟ้าทลายโจร ซึ่งสภาเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ขับเคลื่อนมาตรการสมุนไพร แก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ด้วยการผลิตสเปรย์ฟ้าทลายโจร ตามแนวทางแพทย์แผนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า กันยายน จังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีการฝึกแผนเผชิญเหตุอุทกภัยในรูปแบบการฝึกบนโต๊ะ ผ่านระบบประชุมทางไกล เพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกัน ระหว่างจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมืออุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้น โดยมีสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาฬสินธุ์ดำเนินการฝึกบัญชาการเหตุการณ์กรณีอุทกภัย ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ติดตามกิจกรรมสำรวจแหล่งท่องเที่ยว โดยเมื่อวันที่ สาม กันยายน คณะสำรวจจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยนายเลิศบุตรกองทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ลงพื้นที่บ้านดงบัง ตำบลดงสมบูรณ์ อำเภอท่าคันโท เพื่อสำรวจตลาดปลาท่าไหลหลอด โดยเป็นจุดที่ชาวบ้านได้นำปลาที่ได้จากการตกสะดุ้งในภาษาอีสาน หรือการยกยอ มาขายให้กับประชาชนที่สัญจรไปมา เนื่องจากอยู่ในพื้นที่ที่เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ กับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี นอกจากนี้เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน คณะสำรวจแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์ ลงพื้นที่สำรวจเส้นทางท่องเที่ยวอำเภอนาคู และอำเภอกุชินาราย โดยเริ่มตั้งแต่การค้นพบรอยตีนไดโนเสาร์ที่วนอุทยานภูแฝก ชมวิถีชีวิตชาวภูไทย ลิ้มลองรสชาติเมี่ยงนาคู เชื่อมต่อไปยังเส้นทางของอำเภอกุชินาราย แหล่งขุดค้นซากปลาโบราณที่ภูน้ำจั้น ตามรอยไดโนเสาร์แห่งแรกของจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่บ้านนาไคล้ อำเภอกุชินาราย พร้อมเดินทางสัมผัสแหล่งธรรมะที่พุทธสถานภูดานไห และสุดท้ายปลายทางกับที่พักมาตรฐานชา โรงแรมบ้านคุณแม่บุรวาด ด้านธกสจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้มีการจัดงานจับรางวัลเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคในระดับจังหวัด ประจำปีบัญชี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ที่หอประชุมอำเภอห้วยผึ้ง เพื่อมอบโชคให้แก่เกษตรกรลูกค้าที่ออมเงินกับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคหรือเงินฝากสมุดเล่มสีแดง ติดตามการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรโดยคณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภา ก็ได้ประชุมร่วมกับจังหวัดกาฬสินธุ์ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อติดตามปัญหาด้านการเกษตรในโครงการสินเชื่อเพื่อสนับสนุนการเลี้ยงวัวขุนจากธกส ซึ่งเกษตรกรร้องเรียนว่าโครงการมีความล่าช้า ซึ่งมีนายสนั่นพงษ์อักษรรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ประชุมร่วมกับนายรณวริศปริยฉัตรตระกูลรองเลขานุการคณะกรรมาธิการและโฆษกคณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภาพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ส่วนการช่วยเหลือประชาชนให้มีบ้านอยู่อาศัย เหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้จัดทำโครงการสร้างบ้านและซ่อมแซมบ้านเพื่อผู้ยากไร้ พร้อมได้ลงพื้นที่มอบบ้านให้กับคนยากจน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการดังกล่าวกำหนดสร้างบ้านให้ครัวเรือนยากจนทั้ง สิบแปด อำเภอ จำนวน ยี่สิบห้า หลัง หลังละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และซ่อมบ้านให้ครัวเรือนยากจนจำนวน ยี่สิบสี่ หลัง หลังละ สามหมื่น บาท โดยคัดเลือกจากประชาชนที่มีฐานะยากจนมีความประพฤติดี เพื่อสร้างความมั่นคงทางที่อยู่อาศัย ส่วนภารกิจของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์หรือกทจ ก็มีการลงพื้นที่สอดส่องโครงการทั้งที่เป็นงบประมาณในจังหวัดและกลุ่มจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้คัดเลือกจาก หนึ่งพัน กว่าโครงการสอดส่องจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม โครงการพร้อมย้ำให้ผู้รับผิดชอบโครงการให้ดำเนินการแล้วเสร็จเป็นไปตามข้อสัญญา วันประมงแห่งชาตินายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำร่วมกับส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอกุชินารายณ์ โดยปล่อยพันธุ์ปลาลงในหนองน้ำสาธารณะหนองเจ้าปู่แหล่งน้ำสาธารณะอื่น ขณะเดียวกันสำนักงานประมงจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้นำพันธุ์ปลาปล่อยลงในแหล่งน้ำสาธารณะทั่วทั้งจังหวัด รวมปลาที่ปล่อยในวันประมงแห่งชาติจำนวน ห้าแสน ตัว จังหวัดกาฬสินธุ์โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์จัดมหกรรมรวมพลังคนดีแห่งแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการมอบโล่พระราชทานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งได้แก่บ้านโจทย์หมู่ที่สิบ ตำบลเจ้าท่า อำเภอกมลาไสย และกรมการพัฒนาชุมชนยังได้มอบโล่เชิดชูเกียรติผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ในฐานะผู้สนับสนุนการขับเคลื่อนโดยการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง กันยายน จังหวัดกาฬสินธุ์โดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การเติมน้ำใต้ดิน ธนาคารน้ำใต้ดินตามหลักวิชาการ ตามโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายเติมน้ำใต้ดิน เพื่อพัฒนาศักยภาพเครือข่ายธนาคารน้ำใต้ดิน แก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งอย่างยั่งยืน วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนพืชสมุนไพรเพื่อเศรษฐกิจใหม่ ก็ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์กาชา ถูกต้องตามกฎหมายแห่งแรกของจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นผลผลิตจากโรงเรือนออร์แกนิก โดยมีการเปิดตัวที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปและที่ทำการบริษัท ประชารัฐรักสามัคคีกาฬสินธุ์วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด ที่ห้องประชุมศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้แทนพระองค์ เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาในมูลนิธิคุณพุ่ม ให้กับเด็กออทิสติกและเด็กพิการทุกประเภท ซึ่งมีฐานะยากจนและขาดโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ทุน เพื่อให้เด็กได้รับการพัฒนาสมรรถภาพ และได้รับการศึกษาที่ตรงตามความต้องการ ความจำเป็นพิเศษเฉพาะบุคคล จังหวัดกาฬสินธุ์โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์จัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรออนซอนโคกหนองนา เพื่อติดตามการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โดยจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับงบประมาณในการดำเนินงานโครงการเฟสแรกจำนวน สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก แปลง ล่าสุดได้รับเพิ่มอีก สามร้อยสอง แปลง รวมทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด แปลง ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างช่วงการดำเนินกิจกรรมเอามือสามัคคี วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน เป็นวันพระราชทานธงชาติไทย นายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้นำข้าราชการประชาชน องค์กรภาคเอกชน ร่วมในพิธีเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติที่บริเวณเสาธง ด้านหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย และร่วมสร้างความภาคภูมิใจในวันพระราชทานธงชาติไทย วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน จิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็ได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเอามือสามัคคี โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ที่แปลงโคกหนองนากัลยาณมิตร ของนายสุภมิตรนาทองรัตน์ ที่บ้านหนองแปน อำเภอกำมะลาไสย ปิดท้ายกันที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์มีตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันจำนวนลดลง ภาพรวมมีผู้ป่วยสะสม เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบหก ราย จำนวนนี้หายป่วยแล้วกว่า เจ็ดพัน ราย ขณะที่โรงพยาบาลสนามประจำอำเภอ โรงพยาบาลสนามชุมชนประจำตำบล ปิดทำการชั่วคราว โดยจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีการฉีดวัคซีนพระราชทานชิโนฟาร์ม ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยเรื้อรัง คนยากจน หญิงตั้งครรภ์ และผู้ด้อยโอกาสที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบการฉีดวัคซีน ซึ่งได้รับการจัดสรรจำนวน ห้าพัน โดส และเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้ระดมฉีดวัคซีนเชิงรุก เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนื่องในวันมหิดล ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทย โดยมีนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมาน ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ เจ็ด ลงพื้นที่ติดตามการให้บริการการฉีดวัคซีนเชิงรุก พร้อมมอบป้ายอำเภอร่องคำ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ผ่านเกณฑ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนกลุ่ม หกศูนย์แปด ขณะที่จิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยนายสนั่นพงษ์อักษร หัวหน้าจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ก็ลงพื้นที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ เพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจครอบครัวของเด็กอายุ ยี่สิบเอ็ด วัน ซึ่งแม่เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า พร้อมมอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น แล้วกลับมาติดตามสรุปข่าวเด่นได้ใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีค่ะ